แม็กแม็กมานี่หน่อยลูก
ครับแม่
เนี่ยวันนี้แม่จะสอนทำกับข้าว โตแล้วต้องหัดทำไว้นะลูก
จะสอนทำอะไรครับแม่
วันนี้แม่จะสอนทำอะไรง่ายๆก่อนก็แล้วกันนะลูก ทำไข่ดาวก็แล้วกัน
โอ้แม่ไข่ดาวทำง่ายๆเอง
ถึงมันจะง่ายมันก็มีขั้นตอนการทำนะลูก ขั้นแรกเราต้องเทน้ำมันใส่ลงไปในกระทะก่อนนะคะ พอประมาณ ดูนะลูก ขั้นที่สองต้องรอให้น้ำมันมันเดือดก่อน ขั้นที่สามนะลูก พอน้ำมันเดือดเราก็ตอกไข่ใส่ลงไปได้เลย ขั้นตอนก็มีประมาณนี้นะลูก ไหนน้องแม็กลองมาทำดูซิ
จัดไปเลยแม่ของกล้วยๆขั้นแรกใส่น้ำมันก่อน ขั้นที่สองไม่ต้องรอน้ำมันเดือดใส่ไข่เลยเสียเวลา เฮ้ยทำไมไข่ติดกระทะ อ้าวแม่ทำไมไข่มันติดกระทะ
เอ้าน้องแม็ก น้องแม็กต้องรอให้น้ำมันมันร้อนก่อนสิลูก
อ้าวแม่ครับใส่ตอนไหนก็เหมือนกันไม่ใช่เหรอ
ไม่หรอกลูก การทำงานมันก็มีขั้นตอนของมันเหมือนกันนะลูก การทอดไข่ก็เหมือนกัน ถ้าหนูไม่ทำตามขั้นตอนมันก็เสียหายแบบนี้แหละ
ยุ่งยากจังเลยครับแม่ไม่ทำได้ไหม
ไม่ได้หรอกลูก การทำอะไรก็ตามมันมีขั้นตอนของมัน การทอดไข่หรือทำกับข้าวเนี่ย มันต้องใช้ในอนาคต ถ้าเกิดว่าโตไปหนูทอดไข่ไม่เป็น หนูก็จะไม่ได้กินข้าวนะลูก
ครับแม่เข้าใจแล้วครับ แม่ครับผมไปเที่ยวกับเพื่อนก่อนนะ
แม็กอย่าเพิ่งไปลูก เฮ้ยน้องแม็ก จะไปเที่ยวไม่บอกก่อนเนี่ยแม่อุตส่าห์เตรียมกับข้าวไว้ให้เนี่ย แล้วใครจะกินล่ะทีเนี้ย เหลือก็ต้องทิ้งสิเนี่ย
กลับมาแล้วครับแม่
น้องแม็กมาหาแม่หน่อยลูก แม่มีเรื่องจะคุยด้วย น้องแม็ก หนูไม่รู้จักการทำงานเป็นขั้นเป็นตอนเลยนะลูก หนูต้องรู้จักวางแผน โตไปหนูจะได้ไม่ลำบาก
ไม่จำเป็นเลยครับแม่ทุกวันนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรเลย
ตอนนี้มันยังไม่มีปัญหา แต่ถ้ามันเกิดปัญหาขึ้นมาจริงๆอ่ะ น้องแม็กจะทำยังไง ในเมื่อน้องแม็กไม่รู้จักการวางแผนเลย
ไม่มีปัญหาหรอกครับแม่เชื่อใจผม
เฮ้ยหนักใจจริงๆเลยกับลูกคนนี้
อ่ะนะคะ วันนี้นะคะขั้นตอนแรกในการทำการทดลองนะคะ ให้นักเรียนตวงสารสีเขียวนะคะตวงสารสีเขียวใส่ในหลอดทดลองนะคะ อันนี้เป็นหลอดทดลองขนาดกลางนะคะจำนวนเศษ1/4ของหลอดทดลองนะคะ เมื่อได้จำนวนเศษ1/4แล้วนะคะ ให้นักเรียนใช้ dropper อันนี้คือ dropper เนาะ ตวงสารสีเหลืองนะคะ หยดลงไปในสารสีเขียวจำนวน3หยดนะคะ เมื่อตวงครบ3หยดแล้วก็เขย่าหลอดทดลองให้เข้ากันนะคะเขย่าสารให้มันเข้ากันเขย่าแบบนี้ จากนั้นเมื่อเข้ากันดีแล้ว ให้นักเรียนใช้ dropper อีกอันหนึ่งตวงสารสีแดงหยดลงไปในหลอดเดิมนะคะจำนวน3หยดเช่นกันนะคะ เมื่อได้3หยดแล้วก็เขย่าแล้วดูการเปลี่ยนแปลงนะคะว่าสารเดิมสีเขียวมันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะคะนักเรียนเริ่มลงมือทำได้เลยค่ะ นะคะหยิบหลอดทดลองขึ้นมา1หลอดค่ะ
หนึ่งเฮ้ยเขาต้องใส่สารอะไรก่อนวะไม่ได้ฟัง
ไม่รู้สิ ไม่ได้ฟังเหมือนกัน มัวแต่คุยกับแม็กเนี่ย
เฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจัดการเอง มิกดูไว้นะสีเขียวเนี่ยใส่ครึ่งหลอด คราวนี้ใส่สีแดงใส่ไปเลย5หยด
เออเอาดิเอาดิ
รู้สึกว่ามันร้อนแปลกๆว่ะ
เฮ้ยคิดมากเขย่าก่อน
เฮ้ยทำไมเหมือนมีควันขึ้นวะ
เฮ้ยคิดมากยังใส่สารไม่ครบหรือเปล่า
เฮ้ยไม่เป็นไรยังเหลือสารสีเหลืองอยู่เดี๋ยวลองใส่ดูก็รู้ เฮ้ยสารสีเหลืองใส่ไปเลยสัก7หยด
เฮ้ยครูให้ใส่แค่3หยดไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยใส่กี่หยดก็เหมือนกันแหละ
โต๊ะนั้นทำอะไรกันน่ะ พวกเราทำอะไรกันน่ะไม่ได้ใส่ตามที่คุณครูบอกใช่ไหม
ผมไม่ได้ฟังครับครูผมเลยใส่มั่ว
ใส่มั่วไม่ได้นะมันอันตรายครูบอกให้ใส่ตามขั้นตอนทำไมไม่ทำตาม
ผมคิดว่าใส่อันไหนก็เหมือนกันครับ
ใส่มั่วไม่ได้นะแม็กการทดลองมันมีขั้นตอนถ้าแม็กไม่ทำตามขั้นตอนมันจะเกิดอันตรายได้เพราะฉะนั้นทีหลังถ้าทำการทดลองหนูต้องทำการทดลองตามขั้นตอนที่คุณครูสอนเข้าใจไหมครับ
เข้าใจแล้วครับครูคราวหน้าผมจะระวังครับ
น้องแม็กไม่รู้จักการทำงานเป็นขั้นเป็นตอน จนก่อให้เกิดปัญหาหลาย ๆ ครั้ง ในการทดลอง น้องแม็กก็ไม่สนใจครู และทำการทดลองตามใจตนเอง นั่นก่อให้เกิดปัญหากับตัวน้องแม็กเอง การรู้จักทำงานอย่างเป็นขั้นเป็นตอน รู้จักวางแผนก่อนทำ จะทำให้เราไม่ประสบปัญหา และทำงานได้อย่างราบรื่น